เชียปอยตอยะห้า แปลว่า กินข้าวหรือยัง โฮมดัจตอยะห้า แปลว่า อาบน้ำหรือยัง อัวชานไป แปลว่า ฉันรักเธอ ไปชานล่าน แปลว่า เธอน่ารัก กล้อ แปลว่า หมา ฮากอ แปลว่า แมว กลุย แปลว่า หมู